ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปซัดตึงกับอสูรบนท้องถนนคันใหม่ Next Gen Ford Raptor นะครับ รถคันนี้บอกได้เลยว่าสมรรถนะของเขาโคตรดุเดือด เลือดพล่านนะครับผม เครื่องยนต์ EcoBoost V หก สามจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ Speed Select Shift นะครับ บอกได้เลยว่าเวลาที่ขับชิวๆอยู่แล้วจะเร่งแซงเนี่ย เกียร์มันรวบข้ามเกียร์เลยฟึบแล้วกด take เร่งแซงได้เร้าใจมากๆ โหมดการขับขี่มีมากมายหลากหลายโหมดนะครับผม แต่วันนี้ที่เราจะลองตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สาม โหมดด้วยกัน normal sport และแถมบาฮาให้นะครับ จริงๆเนี่ยบาฮามันเอาไว้ใช้บนทางฝุ่นบนทางออฟโรดแหละ แต่อยู่บนถนนบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าเหมือนโหมด Sport Plus เลย โคตรมันนะครับ ในส่วนของโหมดท่อไอเสียเนี่ยจะปรับได้ สี่ รูปแบบนะคุณผู้ชม โหมดเงียบ Quiet Mode นะครับ เวลาเข้าหมู่บ้าน เวลาเข้าตอกซอกซอยแถวบ้านเข้าคอนโดเนี่ย ก็จะไม่มีเสียงดังรบกวนผู้อื่นมากนะครับ โหมด normal หรือว่าโหมดปกติครับ ก็จะมีเสียงที่แผดๆขึ้นมานิดนึง แต่ยังถือว่านุ่มนะครับ สุขุมอยู่ โหมด Sport ครับ เสียงกร้าวมาเลยนะครับ รอบต่ำก็เสียงดังขึ้นมาแล้ว และอีกโหมดหนึ่งคือ Baja Mode ที่จะใช้ได้เฉพาะในตอนขับขี่ออฟโรดเท่านั้น โหมดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเสมือนต่อตรงที่สุดนะครับ ซึ่งการปรับโหมดแต่ละโหมดเนี่ยไม่ใช่เงียบแค่ในห้องโดยสาร แต่เงียบไปถึงด้านนอกรถด้วย เพราะว่าเขาไปตัดที่การทำงานของวาล์วที่ท่อไอเสียเลย ฉะนั้นไม่ใช่เงียบแค่ในรถ แต่ถ้าเปิดโหมด Quiet เนี่ยด้านนอกรถก็จะเงียบด้วยนะครับ ไม่รบกวนคนอื่นด้วย เดือดสุดๆ คือท่อโหมด Baja นะครับ รองลงมาคือท่อโหมดสปอร์ต แต่ละโหมดนะครับผมจะปรับเปลี่ยนตามรูปแบบของโหมดการขับขี่ที่เราเลือกไว้ด้วยเนาะ ส่วนใหญ่ใช้บนถนนก็คือโหมด normal กับโหมด sport นี่แหละครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับวงล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางที่ติดมาเป็นยาง เอ ที นะครับ บี เอฟ Goodrich เค โอ สอง นะครับ ซึ่งจะเป็นยางที่แบบสำหรับ All Terrain แหละ อาจจะดึง speed สูงสุดบนทางเรียบแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขับเคลื่อนนะครับก็จะมีการขับเคลื่อน สอง High นะครับ สี่ High แล้วก็ สี่ Low แต่ว่าใน Raptor จะมีการเพิ่ม สี่ เอ เข้ามาด้วยนะ จะต่างจาก Everest แล้วก็ Wildtrak ที่จะไม่มีโหมด สี่ เอ เข้ามาให้ สำหรับโหมดการขับขี่ทั้งหมด เจ็ด รูปแบบของเขานะครับ Normal Sport Slippery Rock Mud and Rut Sand และก็ Baja Mode ความเจ๋งของรถคันนี้มีมากมายครับ เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ Advanced Driver Assist เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Stop and Go Automatic High Beam Automatic Emergency Brake นะครับ ที่ตรวจจับได้ถึงคนเดินถนน Pre-Collision System ด้านหน้านะครับ Forward Collision Brake Support Lane Keeping Lane Departure Blind Spot Rear Cross Traffic Alert and Braking กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Reverse Brake Assist Evasive Steering Assist Active Park Assist นะครับ แล้วก็ระบบวัดลมยาง มี Diff Lock ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ระบบเบรกนะครับ ดิสเบรกขนาด สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ Everest พร้อมกับ Electronic Brake Booster เทอร์โบของเขาเนี่ยจะเป็น bi-turbo นะครับ ลูกหนึ่งทำงาน สาม สูบที่เป็น low pressure อีกลูกหนึ่งครับทำงานอีก สาม สูบที่เป็น high pressure ให้การเร่งที่ต่อเนื่อง top speed สูงสุดของเขา Ford แจ้งไว้ว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขับจริงๆก็ไหลไปกว่านั้นได้นิดหน่อยอ่ะเอาละมาดูกันดีกว่านะครับในแต่ละโหมดว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่โหมด normal เลยครับ Ranger Raptor ครับในโหมด normal สาม สอง หนึ่ง นั่นแหละครับ โหมด normal ปกติแล้วรถทุกคันเนี่ยโหมด normal มักจะทำเวลาได้ดีที่สุดหรือไม่หนีจากโหมด sport หรือโหมดอื่นๆมากนักนะครับ เพราะเรื่องของการส่งกำลังที่ smooth มากกว่า ไม่รุนแรงไม่กระโชกโฮกฮากเอาละไปต่อกันที่โหมดสปอร์ตเลยครับ โหมดสปอร์ตนะครับ ช่วงล่างท่อไอเสีย พวงมาลัยทุกอย่างเป็นสปอร์ต สาม สอง หนึ่ง และสุดท้ายแถมให้ครับกับ Baja Mode ลองให้นะครับในโหมดบาฮาบนถนนทางเรียบ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เรียบร้อยนะครับสำหรับการซัดตึงของเราใน Ranger Raptor หลังจากนี้ครับเราจะมีรีวิวรอบคันนะครับรีวิวลองขับ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมคือรีวิวป้ายยาของเราที่เราจะเอา Ranger Raptor Gen สอง คันนี้ ไปหาเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของ Ranger Raptor Generation ที่ หนึ่ง และตอนนี้เขาขายรถทิ้งไปเรียบร้อยแล้วเพื่อรอเป็นเจ้าของ Ranger Raptor Generation ที่ สอง มาดูกันว่าลูกค้า Ranger Raptor Generation ที่ หนึ่ง จะว่ายังไง เมื่อได้ลอง Ranger Raptor Generation ที่ สอง ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์และกระดิ่งให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เลอะจนได้ เลอะแล้วเท่ว่ะ